เผยทีเซอร์ realme Q ห้า Pro x Vans รุ่นพิเศษอาจเปิดตัวเร็วๆนี้ มาพร้อมชิปเซ็ต Snapdragon แปดเจ็ดศูนย์ ให้จอ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ มีชาร์จไว แปดสิบ วัตต์ มีข้อมูลว่าทาง realme เตรียมที่จะเปิดตัวสมาร์ทโฟนรุ่นพิเศษ ที่ร่วมมือกับแบรนด์ชั้นนำในเร็วๆนี้ครับ เพราะได้พบภาพหลุดทีเซอร์ realme Q ห้า Pro ที่ได้ collab กับทางแบรนด์ที่เป็นแบรนด์เครื่องแต่งกายชั้นนำระดับโลก โดย realme Q ห้า Pro x Vans มีดีไซน์สุดพิเศษ ฝาหลังลายตารางหมากรุกสีเหลือง ตัดกับสีขาวรองเท้ารุ่นยอดนิยมของแวน
อิงมาจาก
ซึ่งคาดว่าจะเปิดตัวอย่างเร็วสุดช่วงปลายเดือนนี้ครับ โดยมีการระบุฟีเจอร์เด่นออกมาตามนี้ครับ มีหน้าจอแสดงผลแบบ AMOLED ขนาด หกจุดหกสอง นิ้ว คมชัดระดับ Full เอช ดี Plus รองรับค่า refresh rate ระดับ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ มีมาตรฐาน เอช ดี อาร์ เท็น Plus ใช้ชิปประมวลผล Qualcomm Snapdragon แปดเจ็ดศูนย์ มีแรมให้เลือก แปด กิกกับ สิบสอง กิก ส่วนรอมมีให้เลือก หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก กับ สองร้อยห้าสิบหก กิกครับ ให้กล้องหลังมาทั้งหมด สาม ตัวมีทั้งกล้องตัวหลักความละเอียด หกสิบสี่ ล้านพิกเซล กล้อง ultra wide ความละเอียด แปด ล้านพิกเซล กล้อง macro ความละเอียด สอง ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้าความละเอียด สิบหก ล้านพิกเซล มีเซ็นเซอร์สแกนนิ้วมือใต้หน้าจอ ให้แบตเตอรี่มาที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์รองรับเทคโนโลยีชาร์จเร็ว แปดสิบ วัตต์อีกด้วยครับ นอกจากนี้ทาง ซี เอ็ม โอ ของ realme ประเทศจีน ยังได้ปล่อยทีเซอร์ realme Q ห้า ที่คาดว่าจะเปิดตัวมาพร้อมกับ realme Q ห้า Pro x Vans ด้วยครับ เอาละครับ เราคงต้องรอดูกันต่อไปแล้วครับว่าจะเปิดตัวในวันไหนนะครับ ก่อนจบคลิปนี้ฝากกด subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ